อันนี้คือเป็น skill ที่ไว้ใช้หาเงิน สวัสดีครับ พบกับน้าแอดอีกครั้งแล้วนะครับ ในเกมอสุราออนไลน์นะครับ คลิปนี้นะครับน้าจะมาแนะนำเซตไอเทมนะครับหนึ่งเซตนะครับ ซึ่งเป็นเซตไอเทมที่ทุก ไอ ดี นะครับควรจะมีไว้ในครอบครองนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยน้ามองว่าเซตไอเทมเซตนี้นะครับ เหมาะกับทุก ไอ ดี นะครับ เหมาะกับทุกตัวละครนะครับ เหมาะกับทุกอาชีพเลยนะครับ นะแต่ถามว่ามันเป็นเซตไอเทมที่ดีที่สุดในเกมหรือเปล่า ก็ต้องตอบว่า ไม่ใช่เซตไอเทมที่ดีที่สุดในเกมนะครับ เพราะว่ามันเป็นเซต สายสมดุลมากกว่านะครับ ไอเทมเซตที่ว่ามานี้ก็คือเซตพื้นฐานนะครับ นะคุณสมบัติของเซตพื้นฐานนะครับ จะช่วยในเรื่องของการ support ในระบบของปาร์ตี้นะครับ แล้วก็ support ตัวเองด้วยนะครับ รวมทั้งนะครับเซตพื้นฐานเนี่ยยังมี skill ที่จะสามารถช่วยให้เราหาเงินทางอ้อมได้ด้วยนะครับนะ วิธีการได้ชิ้นส่วนเซตไอเทมพื้นฐานนะครับ จะได้มาจากการเปิดกล่องสุ่มเซตไอเทมพื้นฐานนะครับ ส่วนกล่องสุ่มไอเทมพื้นฐานนะครับ ก็ได้จากการทำ quest กำเนิดใหม่นะครับ หรือว่าการจุตินั่นเองนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละรอบนะครับในการจุตินะครับ ผู้เล่นใหม่นะครับ แนะนำนะครับควรจะทำ quest จุตินะครับนะอย่าเสียเงินนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำ quest นะครับ เพราะว่าเราจะพลาดโอกาสในการได้กล่องสุ่มเซตไอเทมพื้นฐานนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนะว่าเซตไอเทมพื้นฐานเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ชิ้นแรกนะครับก็คือรองเท้าพื้นฐานนะครับ จะใส่ได้ตั้งแต่เลเวลแปดสิบขึ้นไปนะครับ ใส่ได้ทุกอาชีพนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับก็คือผ้าคลุมพื้นฐานนะครับ ก็เลเวลแปดสิบเหมือนกันนะครับ ผ้าคลุมพื้นฐานนะครับ เมื่อใส่นะครับจะเพิ่ม ฟื้นฟู เอช พี สิบ นะครับ แล้วก็ เอ็ม พี สิบ นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับก็คือกำไลพื้นฐานนะครับ กำไลพื้นฐานเนี่ยนะครับ จะใส่ได้ตอนเลเวลเจ็ดสิบ นะครับนะและเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะว่าถ้าเกิดใส่ ไอเทมพื้นฐานนะครับ ครบทั้งสามชิ้นเนี่ยเราจะได้คุณสมบัติอะไรมาบ้างนะครับ คุณสมบัตินะครับเมื่อใส่ไอเทมครบทั้งสามชิ้นนะครับ เราจะได้ทักษะติดตัวทักษะนี้มานะครับ ก็คือ พลังแห่งความพื้นฐานนะครับ พลังแห่งความพื้นฐานนะครับ จะมีคำอธิบายไว้ว่านะครับ เพิ่มพลังให้ตัวละครดังนี้นะครับ ก็คือเพิ่ม ค่าสถานะต่างๆนะครับ ก็คือพลังโจมตี พลังโจมตีเวทนะครับ หลบหลีก แม่นยำนะครับ เพิ่ม เอช พี เอ็ม พี Max นะครับ เพิ่มป้องกัน เพิ่มป้องกันเวทนะครับ เพิ่มอัตราโปเชนะครับ เพิ่มความแรงโปเช แล้วก็เพิ่มความต่อเนื่องนะครับ แต่คราวนี้มันมีเงื่อนไขอยู่นะครับนะ ว่าจะเพิ่มอะไรเท่าไหร่นะครับ เงื่อนไขของเขานะครับ ก็มีดังนี้นะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยนะครับ ยศหรือว่าการตีบวกนะครับ ศูนย์เนี่ย จะเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ค่าเฉลี่ยยศ หนึ่งถึงห้า นะครับ ก็จะเพิ่มที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าเฉลี่ยยศ หกถึงเก้า เนี่ย ก็จะเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าเฉลี่ยยศ สิบถึงสิบสอง เนี่ย ก็จะเพิ่ม เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าเฉลี่ยยศ สิบสามถึงสิบสี่ เนี่ย ก็จะเพิ่ม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าเฉลี่ยยศ สิบห้า ก็จะเพิ่มพลังนะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนค่าเฉลี่ยยศ สิบหก เนี่ย ก็จะเพิ่มพลังนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ เพราะนั้น ค่าพลังนะครับที่ได้จากการใส่เซตไอเทมพื้นฐานเนี่ยนะครับ จะขึ้นอยู่กับการตีบวกอุปกรณ์ของเซตพื้นฐานด้วยนะครับ เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ความสามารถนะครับของเซตพื้นฐานนะครับ หลังจากที่เราใส่ไอเทมเซตพื้นฐานนะครับ ครบทั้ง สาม ชิ้นแล้วนะครับนะ ตัวละครของเรานะครับ ก็จะมีออร่าสีทองนะครับ วิ่งรอบๆตัวนะครับ ก็เท่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวคราวนี้นะครับ เรามาดูในเรื่องของสกิลนะครับ ที่ได้จาก ไอเทมเซตพื้นฐานกันนะครับ เข้าที่ตัวละครนะครับ แล้วก็เลือกที่สกิลนะครับ แล้วก็เลือกที่พิเศษนะครับนะ หนึ่ง สกิลแรกนะครับ ก็คือสกิลสะสมประจุนะครับ สกิลสะสมประจุนะครับ ก็ตามชื่อสกิลเลยนะครับนะ มีไว้เพื่อกดสะสมประจุนะครับ เพราะว่าเซตพื้นฐานนะครับ มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ประจุนะครับ ในการกด ใช้สกิลต่างๆนะครับ วิธีการนะครับก็คือเรากดสะสมประจุนะครับ แล้วก็ on ตัวละครไว้ในเกมนะครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะได้ หนึ่ง ประจุนะครับ ภายใน หนึ่ง วันนะครับนะ เราจะสามารถกดสะสมประจุได้ตัวละครละ หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็มีอีกวิธีนึงนะครับนะที่เราจะได้ประจุเพิ่มมานะครับ ก็คือลงกิจกรรมรอยเลื่อนนะครับนะ แต่ส่วนใหญ่นะครับก็จะใช้เป็นการกดนะครับ แล้วก็ออนตัวละครไว้ในเกมกันมากกว่านะครับนะ ประจุในการสะสมนะครับของเซตประจุเนี่ยจะสะสมได้ทั้งหมด สิบสี่ ประจุนะครับ ต่อ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ เมื่อครบ หนึ่ง สัปดาห์นะครับนะ ก็จะมีการล้างเซตประจุนะครับนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำการล้างเซตประจุนะครับนะ มันก็จะไม่สามารถที่จะสะสมเพิ่มได้อีกนะครับนะ มันจะตันอยู่แค่ สิบสี่ ประจุนะครับ สกิลต่อไปนะครับก็คือ สกิลฝึกฝนพื้นฐานนะครับ ตัวนี้นะครับเมื่อกดใช้นะครับก็จะเพิ่มค่าประสบการณ์นะครับให้เราเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะโดยแลกกับการเสียประจุหนึ่งประจุนะครับสกิลต่อไปนะครับก็คือฝึกฝนเฉพาะด้านนะครับ ก็คือมันจะเพิ่มค่าประสบการณ์ทางด้านฝึกฝนนะครับ หรือว่า ค่าประสบการณ์ ซี สาม นะครับ ให้เราเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็แลกกับการเสียประจุหนึ่งประจุเหมือนกันนะครับ สกิลต่อไปนะครับก็คือฝึกฝนระดับเชี่ยวชาญนะครับ สกิลนี้นะครับเมื่อกดใช้เนี่ยมันจะเพิ่มดวงวิญญาณให้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดวงวิญญาณก็คือได้จากการสะสมดวงวิญญาณทำสกิลจิตของอาชีพนะครับ สกิลต่อไปนะครับ เพิ่มความคล่องตัวในการทำงานนะครับ ตัวนี้เมื่อกดใช้สกิลนะครับ ก็จะเพิ่มความเร็วในการไล่การงานของเรานะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่าเราจะสามารถ ทำการงานและก็ร่ายการงานได้เร็วขึ้นนะครับ สกิลต่อไปนะครับ แนะนำพื้นฐานนะครับ ตัวนี้จะเป็นสกิลสำหรับปาร์ตี้นะครับนะ เมื่อเรากดใช้สกิลนะครับ ก็จะเพิ่มค่าประสบการณ์ทั้งปาร์ตี้นะครับ ให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อ คนในปาร์ตี้หรือว่าตัวเราเนี่ยกำจัด monster นะครับ สกิลต่อไปนะครับก็คือแนะนำเฉพาะด้านนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสกิลสำหรับปาร์ตี้นะครับ เมื่อกดใช้สกิลนะครับ ก็จะเพิ่มค่าทักษะฝึกฝนนะครับ หรือว่าทักษะ ซี สาม เนี่ยนะครับ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เสียหนึ่งประจุนะครับในการใช้นะครับ สกิลต่อไปนะครับก็คือแนะนำระดับเชี่ยวชาญนะครับ ตัวนี้ก็จะ เพิ่มให้กับปาร์ตี้นะครับ แล้วก็ตัวเรานะครับ เมื่อกดใช้นะครับ ก็จะเพิ่มดวงวิญญาณนะครับ ขึ้นมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยการเสียอีกหนึ่งประจุเหมือนกันนะครับ สกิลต่อไปนะครับก็คืออัญเชิญปีศาจระดับสูงนะครับนะ ตัวเนี้ยจะเป็นการเรียกบอสออกมาแบบสุ่มนะครับ หนึ่งตัว แล้วก็มินิบอสนะครับ ออกมาแบบสุ่มนะครับ สองตัวนะครับ สกิลเนี้ยนะครับยังสามารถ ไปเปิดให้กับคนที่ต้องการจะซื้อนะครับ จะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสายล่าบอสนะครับ ที่ต้องการ drop ของจากบอสนะครับ แล้วก็เอาไปขายอีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่าเราจะเปิดเองนะครับ เพื่อตีบอสแล้วก็ drop ของเอาไปขายอีกทีก็ได้เหมือนกันนะครับนะ อันนี้คือเป็นสกิลที่ไว้ใช้หาเงินทางอ้อมๆแล้วกันนะครับ ที่น้า เกริ่นไว้ตอนต้นคลิปนะครับ เอ็น พี ซี ที่ใช้ในการล้างเซตประจุนะครับ ก็คือ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับนะ Aquametis นะครับนะ ถ้าเรากดที่คุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ มันก็จะมีหัวข้อ ลำดับที่สามนะครับ ก็คือการล้างเซตประจุนะครับนะ เวลาในการล้างเซตประจุนะครับ ก็คือวันอาทิตย์นะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับนะ ถ้าเกิดเราพลาดนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ เราต้องจะต้องรอวันอาทิตย์หน้านะครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีเซตจุนะครับ แล้วก็กดสะสมไปแล้วเนี่ยนะครับนะ ก็อย่าลืมมาล้างเซตประจุนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการแนะนำเซตไอเทมพื้นฐานนะครับ ที่นาแนะนำนะครับนะเพราะนั้นผู้เล่นใหม่นะครับ หรือว่าผู้เล่นที่ยังไม่เคยได้เก็บเซตไอเทมพื้นฐานเลยนะครับนะ จากการที่เราไปจุติตัวละครนะครับ ก็หันมาเก็บเซตไอเทมพื้นฐานกันได้แล้วนะครับนะ อย่าจุติแบบไม่ทำ quest เลยนะครับนะนะมองว่ามันเสียดายรอบนะครับ ในการที่จะได้กล่องสุ่มไอเทมพื้นฐานนะครับนะเกิดเราได้กล่องสุ่มไอเทมพื้นฐานมา ถึงเราไม่เปิดเองนะครับ หรือว่ามาขายเนี่ย อย่างน้อยก็จะได้อยู่ประมาณสัก ยี่สิบ เอ็ม นะครับ ก็จะเป็นต้นทุนนะครับ ให้เราไปซื้ออุปกรณ์หรือว่าของต่างๆได้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของน้าต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ